เตรียมตัว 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 Are you ready? วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่าง2 เมตรได้จำไว้มีสับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูกบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้คุณครูกบจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ ความปลอดภัยจากโรค โคโรนาไวรัสนะคะ วันนี้คุณครูกบมีคลิปวิดีโอให้ความรู้ มาให้น้องๆชม ให้เด็กๆได้ชมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับความรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
มาสังเกตอาการป่วยที่เกิดจากไวรัสโคโรนากันนะคะสำหรับอาการป่วยที่สำคัญนั่นก็คือ มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ โดยเริ่มจากมีไข้สูง 38 องศาขึ้นไป ไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อได้จากการไอ การจาม การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อผ่านทางตา จมูก ปาก แต่สำหรับการมองตากันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าไปสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย แล้วเอามือมาขยี้ตา หรือผู้ป่วยไอจามใส่หน้าเรา บังเอิญว่าสารคัดหลั่งเข้าตาเราพอดี ก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีป้องกัน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย อยู่ให้ห่างจากผู้ป่วย หมั่นล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ไม่ขยี้ตา จมูก ปาก โดยไม่จำเป็นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ค่ะ
เด็กๆได้ชมคลิปไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รับความรู้อะไรบ้างคะ เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ 1. คือการสังเกตอาการใช่ไหมคะเด็กๆ อาการของคนที่เป็นโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 มีอาการอะไรบ้างคะเด็กๆ 1. มีไข้ ต้องกี่องศาขึ้นไปคะเด็กๆ 38 องศาขึ้นไป 2. มีอาการไอ 3. มีน้ำมูก 4. เจ็บคอ 5. เหนื่อยหอบใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆหรือผู้ปกครองท่านใดมีอาการแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปหาคุณหมอไปเช็คนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ก็คือโคโรนาไวรัสเนี่ยติดได้กี่ทางคะเด็กๆ 3 ทาง 1 ทางตา 2 ทางจมูก 3 ทางปาก ถ้าเด็กๆเอามือไปขยี้ตา แล้วไปสัมผัสกับผู้ป่วยมา เด็กๆก็จะติดเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะ ถ้าเด็กๆเอามือไปยีจมูกแบบนี้ ก็จะติดเชื้อได้เหมือนกัน ถ้าเด็กๆเอามือเข้าไปในปาก ก็จะติดเชื้อได้เหมือนกัน ฉะนั้นเด็กๆพยายามอย่าเอามือขยี้ตา แคะจมูกหรือเอามือเข้าปากนะคะเด็กๆ ข้อ 3 ค่ะเด็กๆ วิธีการป้องกันนะคะ 1. หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดหรือที่ชุมชน 2. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหลังออกจากบ้านนะคะ 3. อยู่ให้ห่างจากผู้ป่วยค่ะเด็กๆ 4. ล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆค่ะเด็กๆ 5. รับประทานอาหารที่ปรุงสุก 6. พยายามอย่าขยี้ตา ขยี้จมูก และเอามือเข้าปากนะคะเด็กๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ ช่วงนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง และอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูฝากไว้ตลอดเลย เด็กเก่งเด็กดี เด็กดีจะต้องช่วยเหลืองานผู้ปกครอง อยู่บ้านนะคะ น้องกินข้าวน้องก็ต้องหยิบจานข้าวเอง ดื่มนมก็หยิบนมมาดื่มเองนะคะ อย่าลืมทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังระบาดอยู่เลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมป้องกันตัวเองออกจากบ้านทุกครั้งต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ